สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับ ก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งจริงๆนะครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อคืนที่ผ่านมา แม้ว่าจะจัดตัวสำรองลงไป แทบจะทุกตำแหน่งก็สามารถเอาชนะไบรตันโฮปอัลเบียนทีมแกร่งจากพรีเมียร์ลีกไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ในรายการคาราบาวคัพนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้ประตูแรกมาก็ต้องรอจนถึงนาทีที่ ห้าสิบหก นะครับ จากอีธานวานเนรีส่วนลูกที่สองเนี่ยเป็นของบุกโยซาก้านะที่ลงมาเล่นในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งนั่นก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ โดยการจับสลากไปพบกับคริสตัลพาเลซโดยอาร์เซนอลจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมปราสาทเรือนแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทีมดังของลอนดอนไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคริสตัลพาเลซเองก็เพิ่งจะเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ สาม ประตูต่อศูนย์เลยนะครับ จากการบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์ถือว่าเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายจริงๆ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆในรอบที่ สี่ ของฟุตบอลคาราบาวคัพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดที่บุกไปเอาชนะกริมสบี้ได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ฟูแล่มเอาชนะจุดโทษวีคอมไป ห้า ประตูต่อสี่นะครับหลังจากเสมอกันในเวลา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งคาร์ดิฟซิตี้เอาชนะเร็กซ์แฮมไป สอง ประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะสวอนซีได้ สาม ประตูต่อหนึ่งเชลซีบุกไปเอาชนะวูฟแฮมตัน สี่ ประตูต่อสาม ในขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแชมป์เก่านะครับก็เอาชนะท็อตแนมสเปอร์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งในรอบ แปด ทีมสุดท้าย นอกจากอาร์เซนอลที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนอีก สอง คู่ที่เหลือเนี่ยเชลซีจะบุกไปเยือนคาร์ดิฟซิตี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับโดยทุกคู่จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสิบแปด นี้นะครับโดยเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมิเกลเรต้าจัดตัวผู้เล่นตามความคาดหมายนะครับส่งผู้เล่นสำรองผสมผสานกับดาวรุ่งนิดหน่อยนะครับผู้รักษาประตูเป็นเกป้าอาร์ซาบาก้าแบ็คขวาเบนไวท์นะครับซ้ายไมลุยสเกลี่คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นคริสเตียนมอสเคราจับคู่กับเปียโรฮินคาพีเอในขณะที่แดนกลางเป็น หน้าที่ของคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับได้ประสานงานร่วมกับมิเกลมาริโนแล้วก็อีธานมาเนรีในขณะที่เอเบรชีเอเซ่ขยับไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับขวาเป็น แม็กซ์ดาวแมนหน้าเป้าอาจจะเหนือความคาดหมายไปนิดนึงนะครับเมื่อมิเกล อาร์เตต้าตัดสินใจส่งกองหน้าตัวเก่งจากทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างอังเดร ฮาริแมน แอนนุสซึ่งก็เป็นผู้เล่นที่ได้มีโอกาสร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลอยู่บ่อยๆนะครับรวมถึงมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมทริปในการทัวร์เอเชียช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลเตรียมที่จะผลักดันให้เติบโตในเส้นทางอาชีพนะครับแต่ว่าเมื่อมีผู้เล่นอย่างวิกเตอร์โยเคเรสแล้วก็คายฮาแวร์ตรวมถึงกาเบรียลเชซุสขวางทางอยู่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็คงต้องติดตามว่าในตลาดเดือนมกราคมเนี่ยกาเบรียลเชซุสยังจะได้อยู่กับทีมต่อไปหรือไม่อย่างไรแต่ยังไงก็ตามนะครับทีมชุดนี้ที่ส่งลงไปเนี่ยก็ยังมี backup ชั้นดีนะครับถ้าหากว่าพวกเขาทำไม่ได้ผู้เล่นอย่างวิกเตอร์โยเคเรสมาตินซูบิเมนดี้ริคาโดคาลาฟิโอรีบุกโยซาก้าเลนโดรทรอสซายูเรนทิมเบอร์กาเบรียลมาร์เกเยสรวมถึงดาบิดรายานะครับก็ standby รออยู่ที่ข้างสนามในส่วนของภาพรวมนะครับในครึ่งแรกเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรจะแจ้งนะครับสำหรับโอกาสในการทำประตูจากทั้งสองทีมไบรตันได้ยิงค่อนข้างบ่อยเหมือนกันแต่ว่าก็จะเป็นการยิงจากนอกกรอบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับโอกาสได้เข้าไปยิงหรือว่าท้าทายผู้รักษาประตูอย่างเกป้าอาริซาบาก้าเนี่ยก็แทบจะยังไม่ค่อยมีให้เห็นสักเท่าไหร่อาร์เซนอลเองก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในครึ่งหลังเนี่ยนอกจากสองประตูที่ได้อาร์เซนอลก็มีโอกาสที่ควรจะเป็นประตูอีกลูกหนึ่งเหมือนกันนะครับจากการโขกของมิเกลเมริโนแต่ว่าก็ถูกผู้รักษาประตูของไบรตันเนี่ยเรียกว่าเซฟออกมาจากเส้นเลยนะครับส่วนไบรตันเองก็มีโอกาสโขกจากลูกเตะมุมเช่นเดียวกันแต่ว่าโขกหลุดเสาออกไปเองนะครับบอลเนี่ยมาเข้าหัว ผู้เล่นของไบรตันตามเป้านะครับแถวแถวเสาสองแต่ว่าทำได้ไม่ดีพอส่วนประตูที่อาร์เซนอลได้นะครับก็มาจากอีธานมาเนรี่ในนาทีที่ห้าสิบหกนะครับก็มาจากจังหวะที่มิเกลเมริโนเนี่ยตอกส้นไปให้กับไมเลวิสเกลี่นะครับได้จังหวะหลุดเข้าไปเปิดในกรอบเขตโทษให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งก็เป็นอีธานมาเนรี่ที่วิ่งสอดเข้ามายิงเข้า เสาซ้ายมือของผู้รักษาประตูอย่างเจสันสตีลไปได้แบบบุดหวิดนะครับก็เกือบจะโดนปัดได้อยู่เหมือนกันส่วนลูกที่สองเนี่ยไอมันฮานุสได้ วิ่งทะลุช่องไปรับบอลที่เปิดทะลุช่องเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ยิงไปโดนผู้รักษาประตูของไบรตันเนี่ยเซฟออกมาแต่ว่าบอลมันก็ยังอยู่ใน จุดที่อันตรายนะครับเป็นบูกโยซาก้าท่ามกลางผู้เล่นของไบรตันที่อยู่ใน บริเวณนั้นแล้วก็ได้บอล แตะจังหวะหนึ่งนะครับก่อนที่จะยิงเข้าไปอย่างรวดเร็วประหนึ่งสายฟ้าฟาดนะครับก็กลายเป็นประตูที่สองให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลในเกมนี้นะครับแล้วก็เป็นประตูชัยสำหรับฟอร์มการเล่นของนักเตะรายบุคคลนะครับก็ต้องชื่นชมเป็นพิเศษสำหรับแม็กซ์ดาวแมนเอเบรชิเอเซ่แล้วก็คริสเตียนมอสเกรานะครับที่ถึงแม้ว่าแม็กซ์ดาวแมนจะไม่มีส่วนร่วมกับการทำประตูในเกมนี้นะครับแต่ว่าก็โชว์ฟอร์มได้สะเดี่ยวมากนะครับลากเลื้อยทางริมเส้นฝั่งขวาก็เป็นนักเตะที่มีโอกาสจะเรียกจุดโทษให้กับทีมได้อยู่บ่อยๆนะครับเท่าที่เราเห็นตัวรุกคนเก่งของอาร์เซนอลรายนี้ก็ด้วยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยก็มีโอกาสจะทำให้ทีมได้จุดโทษอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับเอเบรชิเอเซ่การได้เล่นทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายก็ดูจะทำให้มีสีสันมีชีวิตชีวามีจังหวะลากเลื้อยสวยๆเข้ามาเปิดให้เพื่อนร่วมทีมได้รับโอกาสทำประตูในกรอบเขตโทษอยู่เหมือนกันนะครับส่วนคริสเตียนมอสเคราเนี่ยก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เรียกว่าเป็นร่างโคลนของวิลเลียมซาลิบาก็คงจะไม่ผิดนะครับเล่นได้เนียนกริบเมื่อคืนก็ช่วย ป้องกันจังหวะยิงประตูของไบรตันได้อยู่หลายครั้งนะครับในขณะที่ปิโรฮินคาปิเอก็ถือว่าทำได้น่าพอใจนะครับกับการลงเล่นเป็นตัวจริงของเจ้าตัวเป็นนัดแรกให้กับอาร์เซนอลนะครับสำหรับสถิติโดยรวมเนี่ยการครองบอลเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับอาร์เซนอลก็ครองบอลไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นของคริสตัลพาเลซนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาร์เซนอลได้ยิง สิบสาม ครั้งนะครับเข้ากรอบไป ห้า ครั้งได้มา สอง ประตูในขณะที่คริสตัลพาเลซเนี่ยยิงไป สิบเจ็ด ครั้งนะครับแต่ว่าก็เป็นการยิงนอกกรอบเขตโทษซะเยอะแล้วก็เข้ากรอบไปเพียงแค่หกครั้งเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ประตูมาเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับอาร์เซนอลเองก็ร้างราการคว้าถ้วยแชมป์มานานนะครับตั้งแต่ถ้วยสุดท้ายที่เป็นถ้วยเมเจอร์ก็เป็นฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่มิเกล อาร์เตต้าเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมอาร์เซนอลหลังจากนั้นก็ไม่มีถ้วยแชมป์ติดมืออีกเลยนะครับยกเว้นถ้วยการกุศลหรือว่าถ้วยจากเกมรายการกระชับมิตรอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งโอกาสในการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ก็ต้องว่ากันอีกสามนัดเท่านั้นเองนะครับถ้าผ่านรอบแปดทีมไปได้ก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็ถ้าหากทำได้ก็จะ มีโอกาสอย่างจริงๆจังๆนะครับในการที่จะหยิบถ้วยแชมป์รายการหลักของการแข่งขันในแต่ละปีอย่างฟุตบอลลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพในฤดูกาลนี้นะครับก็เรียกว่ารองท้องเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในรายการหลักๆอื่นๆอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับส่วนฟุตบอล เอฟ เอ คัพก็ต้องรอลุ้นหลังจากนี้นะครับว่าการจับสลากจะเอื้อต่อการเดินทางในการคว้าแชมป์อีกหนึ่งรายการของอาร์เซนอลมากน้อยขนาดไหนซึ่งในฤดูกาลนี้ขุมกำลังของอาร์เซนอลเนี่ยมีดีพอที่จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันเล่นได้แบบไม่ทำให้นักเตะเนี่ยแบกรับภาระมากเกินไปนะครับก็เชื่อว่าเราจะลุ้นได้ถึงสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้ยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้สักนิดนึงสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ